สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเที่ยว ผาตั้งนะครับ ตอนนี้ ก็คือขึ้น ค่อนข้างทางขึ้นค่อนข้างชัน ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด รถ ที่ใช้วิ่งในวันนั้นก็ ใช้เกียร์โล ระยะทางขึ้นอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 5-6 กิโล แล้วก็ทางค่อนข้างชันมากดูจาก วิดีโอเนี่ยฮะ โค้งก็หักศอกแล้วก็ รถตั้งขึ้นอย่างเดียวเลย เครื่องก็จะร้อนจัด พอขึ้นสุดก็ต้องไปพักเครื่องก่อนไม่งั้น เครื่องจะฮีท อีกหน่อยละใกล้จะถึง ดูจากสภาพโค้งนะฮะ หักศอกทั้งนั้นเลยแล้วก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆใช้ความเร็วได้ไม่มากนะฮะอันนี้ผมสปีดไปนิดนึง นี่คือบรรยากาศข้างบน ขึ้นมาข้างบนก็จะเจอจุดชมวิว เป็นทะเลหมอก แต่ทะเลหมอกฝั่งนู้นก็จะเป็นของ ฝั่งประเทศลาวนะฮะ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือประเทศไทย เป็นหน้าผาลงไปนะฮะ ฝั่งลาวหมอกจะเต็ม จะเป็นแนวแม่น้ำโขง น้องสาวคนนี้ก็ ไปเที่ยวแล้วก็มาพักที่บ้านชมดอยนะครับรีสอร์ทตรงนี้จะเป็นจุด กางเต็นท์อันนี้เต็นท์ที่เขาเตรียมไว้ให้นะฮะแต่เต็นท์ของเราจะอยู่อีกจุดหนึ่ง ดูบรรยากาศไปเรื่อย อันนี้คือบรรยากาศ ตรงรีสอร์ทข้างล่าง นี่จุด ที่เรากางเต็นท์ก็คืออยู่บริเวณ <coughs> ริม หน้าผาเหมือนกันมองเป็น ทิวสวยไปเลยฮะ จะพาไปดูเต็นท์กัน นี่บริเวณริมถนน ที่นี่ค่ากางเต็นท์ คิด ต่อหัวครับ ก็150ต่อหัวมีห้องน้ำมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็ มีที่ชาร์จแบต ให้ด้วยอันนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่เต็นท์ที่ของเราที่มากางนะครับ นี่ฮะเต็นท์สีเขียวกับสีส้มเนี่ยฮะ อันนี้คือ พาหนะคู่ใจ วิ่งมาตลอดทาง ก็ต้องมาจอดพักอยู่บนนี้ฮะ อันนี้ก็เริ่มเตรียมกับข้าวกันแล้ว ศาลาเมื่อกี้ที่เห็น ก็เป็นบริเวณเต็นท์เหมือนกัน อันนี้ทางขึ้นตอนจุดชมวิว ก็ ดูอีกรอบหนึ่ง บนนู้นนะ ก็จะมี สาวสวยๆอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่นี่ไง ลูกสาวผมเอง แล้วก็อันนี้ก็แม่เขานั่งคุยกัน สมัครสมานสามัคคี ก็สวยดีครับ อากาศเย็นชอบ ที่สำคัญก็คือบรรยากาศแปลกใหม่ยามเช้าเนี่ย ชอบลูกสาวก็ชอบ แฟนก็ชอบ ขอจบแค่นี้นะครับ